ก็ต้องเรียนว่า จริงๆแล้วตัวแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยปัจจุบันถ้าเป็นรถรุ่นรุ่นใหม่ๆอะนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะสามารถเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดได้แล้วล่ะนะคะแต่หลักการสำคัญคืออยากให้ผู้บริโภคเนี่ยขอให้ไปเปิดดูตรงที่เติมน้ำมันของตัวเองนะมันจะมีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้อะนะคะก็ส่วนใหญ่มันก็จะใช้ได้ทั้งเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า E อี ยี่สิบแล้วล่ะบางอันก็ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะคะอยากให้
อาจจะมีโกรทขึ้นไหม
ค่ะอยากให้อยากให้ไปเปิดดูแต่เชื่อว่าถ้าถ้าถ้าราคาคนบางกลุ่มนะคะก็อาจจะ
ยก
ที่ใช้อยู่อาจจะไปใช้เก้า เก้าหนึ่งเพิ่มเพิ่มมาก มากขึ้นเอ่อตอนนี้ที่เรามีการเราก็มีมีการติดตามประเมินนะคะกับทั้งเรื่อง World Bank ข่าวเรื่อง World Bank ประเมินหรือว่าองค์กรหนักๆประเมินนะคะรวมทั้งเราก็ได้มีการเชิญเชิญผู้ค้าน้ำมันในประเทศเรามาร่วมหารือกันแล้วในการประเมินสถานการณ์นะคะก็เราคาดการณ์ว่าในระยะใกล้ๆนี้เนี่ยยังไม่มีผลอะไรนะคะเพราะว่าเพราะว่าผู้ค้าก็ยังมีคงมีการเอ่อ ทำธุรกิจเอ่อมีการสั่งน้ำมันนะคะในภาวะปกติอยู่ตอนนี้ที่ผู้ค้ารายงานเรานะคะว่าเขายังไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการนำเข้าน้ำมันตรงนี้นะแต่เราก็ ก็ไม่ประมาทนะคะมีการติดตามสถานการณ์อย่างอย่างใกล้ใกล้ใกล้ชิดนะคะแล้วก็จะมีการหารือกับ ผู้ค้าน้ำมันอย่างต่อเนื่องด้วยว่าใครมีปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆไหมก็ตอนนี้ที่เราประเมินกันก็เป็นเป็นไปตามที่เขาสถานการณ์นะคะว่าถ้ามันถ้ามันสถานการณ์มันรุนแรงก็อาจจะขึ้นไปเป็นที่ประมาณร้อยสาม สามสิบประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าถ้าถ้าปัจจุบัน
ปัจจุบันก็อยู่ที่เก้าสิบเก้าสิบห้า
เราก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ที่เก้าสิบถึงถึงเก้าสิบห้าอยู่นะคะ